คันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะผ่อนน้อยๆ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ต้อง Yaris Ativ 1.2G ปี 17 คันนี้นะคะ ไม่ถึงแสนโลนะคะพี่ๆค่ะบอกได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 เท่านั้นนะคะ ภายในภายนอกสวยไร้ที่ติไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลย คลิปเต็มจะเป็นยังไงไปดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าของลูกหมูเพชรยนต์ทุกๆคน FC ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูพามาดูเป็นตัว Toyota Yaris Ativ 1.2G ปี 17 คันนี้เลยนะคะ สวยๆ ขาวๆ แบบนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ คันนี้ไม่ถึงแสนนะ คันนี้ไม่จะอยู่ที่ 73,000 โลเท่านั้นนะคะพี่ๆขาราคาตัวรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจลูกหมูได้เลยนะคะพี่ๆขา คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 เนาะแล้วก็จะบอกว่าคันนี้นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะพี่ๆค่ะพนักงานบริษัทนะราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายมีหน้าร้านหรือขายออนไลน์มีเพจนะคะพี่ๆค่ะเกษตรกรนะคะรับเหมาก่อสร้าง หรือว่ารับเหมาต่างๆนะคะที่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนตรวจสอบได้ออกได้แน่นอนเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะจัดได้เต็มๆออกรถ0 บาทไปเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะบอกได้เลยสวยนะคะไม่มีที่ติเลยนะคะขาวๆคลีนๆแบบนี้นะคะสภาพข้างในข้างนอกกริบๆเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้บอกได้เลยใครได้ไปโคตรคุ้มนะคะผ่อนก็เบานะคะราคาก็เบาแถมใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะขึ้นชื่อว่าโตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็น Yaris นะคะ Vios หรือ Altis นะคะรับรองนะคะพี่ๆเอาไปขับใช้ได้งานแบบใช้งานได้ยาวๆเลยก็ว่าได้นะคะพี่ๆค่ะเรามาดูด้านหน้าของคันนี้กันดีกว่าเนาะด้านหน้าของคันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะคาดโครเมียมให้นะคะตัดกับสีดำกระจังหน้าแบบนี้สวยๆนะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเรามาดูกันที่ตัวไฟนะคะตัวไฟจะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะเป็น LED โปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ Daytime Running Light ให้นะคะไฟเลี้ยวก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะคาดโครเมียม1เส้นแบบนี้นะคะสวยๆนะโลโก้เงาเงาวับวับเลยนะคะไม่มีร่องรอยนะคะไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะไฟใสๆกิ๊กๆแบบนี้เลย นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ ให้ดูแบบชัดๆนะคะว่าไฟโคตรสวยนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ LED โปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ Daytime Running Light ให้แล้วนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีให้นะคะคันนี้นะ Ativ 1.2G ปี 17 นั่นเองนะคะพี่ๆค่ะเรามาดูด้านข้างกันนะคะด้านข้างของคันนี้เนี่ย สวยๆเลยสันเหลี่ยมเงาๆคมๆแบบนี้นะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะพี่ๆขาหรือพี่ๆท่านไหนนะคะอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะมาได้เลยนะคะ search Google Map ได้เลยนะคะว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะบริษัทของเรานะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะคะเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาจะเจอบริษัทของเรานะคะติดต่อเซลล์ลูกหมูได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูพาชมรถนะคะรถของเรามีให้เลือกมากกว่า 400 คันมีหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากๆนะคะพี่ๆขามีทั้งราคาเบาหรือจะเอาแบบสวยหรูไปเลยก็มีให้นะคะหรือพี่ๆท่านไหนนะคะไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเองดูคลิปของลูกหมูประกอบการตัดสินใจในการซื้อในการจองได้เลยนะคะพี่ๆขารถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะเปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้วนะคะเชื่อมั่นเชื่อใจได้เลยนะคะว่ารถที่คุณพี่ได้รับจากบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเป็นรถเกรด A ของจริงนะคะวันนี้จะพาชมทุกจุดพาชมโครงสร้างต่างๆด้วยนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันที่ตัวล้อกันเลยนะคะพี่ๆค่ะล้อเป็นล้ออัลลอยขอบ 15 แบบนี้นะคะสวยๆ4รูนะคะ นี่นะโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะเดี๋ยวลูกหมูเอาไปปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะเบ้าโช้คนะคะเป็นโช้คเดิมนะคะจากโรงงานนะคะโช้คเดิมจากโรงงานจะมีสีแต้มแบบนี้นะคะถ้าเป็นพ่นสีดำทับให้พี่ๆนึกได้เลยนะคะว่ามีการปรับปรุงแก้ไขมาแน่นอนนะคะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้นะคะสันเหลี่ยมเงาๆคมๆแบบนี้เลยตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้ ด้ามจับเป็นโครเมียมให้แบบนี้สวยๆหรูๆเลยนะคะเรามาดูด้านในกันนะคะพี่ๆขาให้ดูโครงสร้างรถที่เป็นหลักเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะประตูทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้นะคะหัวน็อตไม่มีการขันไม่มีการไขไม่มีการแกะเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของเรานะคะเน้นมากๆนะคะการันตีว่ารถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลนะคะไว้ใจได้นะคะพี่ๆขา อะไรทุกอย่างนะคะหัวน็อตไม่มีการขันไม่มีการไขไม่มีการพ่นสีทับนะพี่ๆนะคันนี้สวยๆเลยนะคะเรามาดูโครงสร้างรถนะคะวันนี้บอกเลยนะคะดูรถมือสองทั้งทีนะคะซื้อกับเต็นท์ที่ไว้ใจได้ซื้อกับเพชรยนต์เท่านั้นคุณพี่จะได้รถเกรด A ไปแน่นอนนะคะเวลาดูรถมือสองนะคะลูกหมูอยากให้สังเกตโครงสร้างรถนะคะสามารถขอเขาแกะดูได้เลยนะคะถ้าเต็นท์ไหนไม่ให้แกะดูโครงสร้างรถแบบนี้นะคะให้ตระหนักใจไว้ได้เลยนะคะว่ารถคันที่พี่ๆดูอยู่เนี่ยอาจจะมีเกิดอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะขอโทษทีกล้องไม่ค่อยโฟกัสอ่ะเม็ดอาร์ต่างๆนะคะสวยๆแบบนี้นะคะเอามือลูบไปเนี่ยมันจะเป็นรอยบุ๋มลงไปนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคันนี้นะ สวยๆกริบๆเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ เป็นรถแท้รถเดิมจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ไม่มีการซ่อมแซมเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รถของเราเนี่ยรับเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะคะ พี่ๆขาบอกได้เลยนะคะ ไว้ใจได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะคะ พี่ๆขาภายในนะคะ ตรงนี้เป็นจุด push start แล้วนะคะ พี่ๆขา นี่นะ ทุกอย่างนะคะออปชันต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดปิดกระจกอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะพี่ๆอ่ะเราไปดูด้านในของตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตสตาร์ทรถให้ฟังเลย นะคะ ชึ่งเดียวติดนะคะพี่ๆครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะบอกได้เลยใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเบาะสักครู่นะคะ พี่ๆค่ะให้ดูภายในตัวรถไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์ไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลย ตรวจสอบได้นะคะ เพราะรถของทางเราที่รับเข้ามานะคะ เข้าศูนย์ทุก 10,000 โลเลยรับประกันมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะคันนี้ไมล์จะอยู่ที่ 73,137 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยใครได้คันนี้ไปใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ใช้งานได้อีกเป็น 10 ปีเลยนะคะ พี่ๆบอกได้เลยนะอ่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ นุ่มๆนะ สวยๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเนี่ยค่ะ โทรออกโทรเข้าอะไรก็แล้วแต่นะคะออปชันต่างๆนะคะ จอเป็นจอแท้จอเดิมที่ติดมากับตัวโรงงานนะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยโคตรหรูหราเลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้มีกล้องให้ด้วย มีกล้องหน้ารถให้แล้วเรียบร้อยเห็นไหมบอกได้เลยนะคะ โคตรใหม่นะคะพี่ๆค่ะ พลาสติกต่างๆ ยังไม่ได้แกะใช้งานเลย ไฟใช้ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะเบาะข้างๆนะคะ เดี๋ยวพวกเบาะเนี่ยเดี๋ยวหมูจะเอาไปสปาไปเอาไปทำความสะอาดให้นะคะพี่ๆค่ะคอนโซลโคตรสวยโคตรกริปเลยนะคะคันนี้นะสวยงามมากนะคะพี่ๆค่ะดูได้เลยสวยๆแบบนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ อ่ะเกียร์นะคะเป็นเกียร์ Super CVT 7 speed แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะตรงนี้จะเป็น power rate ให้นะคะชาร์จแบตได้นะ ช่องเก็บของครับผมมีให้ครบๆนะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลัง กว้างขวางมากนะคะ ด้านหลังกว้างขวางเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินเหมือนกันเลย สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวลูกหมูจะเอาไปสปาไปทำความสะอาดให้นะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ๆเอารถไปเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะคะ ของเหลวต่างๆ ลูกหมูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆขาออปชันก็จะมีตามนี้เลยนะคะ บลูทูธได้หมด USB นะคะ FM AM CD นะคะพี่ๆขาอันนี้ก็จะเป็นพวก ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของตัวรถนั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวลูกหมูจะพาออกไปดูข้างนอกกันนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้ด้านหลังของเรานะคะ พาดูเหมือนเดิมนะคะ เน้นย้ำนะคะ ว่าต้องเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แกะดูได้เลยนะคะ ว่าเป็นรถแท้รถเดิมเนี่ยมันจะไม่มีร่องรอยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตแกะสักครู่ อ่ะมาดูโอ้โหข้างหลังสวยจัดนะคะ พี่ๆค่ะเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะคันนี้นะคะ เอามือลูบไปนะคะ เป็นรอยบุ๋มลงไปแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างนะ อยู่ครบๆนะคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะคันนี้นะ ให้ดูเลยนะคะ ภายในกว้างขวางสะอาดมากนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่มีรอยเจิมเลยนะคะคันนี้สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะล้อด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะพี่ๆคะอ่ะเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะพี่ๆด้านหลังตัวนี้นะคะ เริ่มจากไฟท้ายเลยไปเป็นไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบไฟท้ายลาย guiding ให้แล้วนะคะ พี่ๆคะสวยๆแบบนี้นะคะ กริบๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังมีครีบปลาฉลามให้ด้วยนะคะ ทรงแบบ โคตรสวยนะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ด้านหลังมีอะไรให้บ้าง อย่างแรกเลยจุของได้โคตรเยอะนะคะ พี่ๆคะภายในกว้างขวางมากๆนะคะคันนี้นะ สวยงามสะอาดตานะคะ โครงสร้างแท้เดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบเลยเห็นไหมไม่มีร่องรอยการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ มีไฟให้ด้วยหนึ่งดวงแบบนี้นะคะ พี่ๆคะอ่ะ เราไปดู ข้างในกันนะคะ พี่ๆวันนี้ลูกหมูพาชมแบบว่าละเอียดละเอียดเลยนะคะผม อ่ะขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะอารมณ์อะไหล่ทุกอย่างยังมีครบนะคะ เป็นชุดปะฉุกเฉินนะคันนี้เป็นชุดปะฉุกเฉินจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ พี่ๆขาไฟแท้ไฟเดิมนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมนะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่สวยๆครบๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการชน นะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวลูกหมูพาไปดู ที่ตัวเครื่องกันนะคะผม ตัวเครื่องนะคะจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรเยิ้มไหลลงมาบ้างไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน ได้เลยนะคะผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายฝากระโปรง สักครู่นะคะ เอาละค่ะเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะคะ Duo VVTi นั่นเองนะคะกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 86 แรงม้านะคะพี่ๆค่ะเกียร์เป็นเกียร์ CVT Super CVT เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นเครื่อง 1,200 นะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะเราให้ดูโครงสร้างเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมๆนะคะ โอ้โห ร้อนมาก เมื่อกี้สตาร์ทเครื่องไว้ ไอร้อนขึ้นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ พี่ๆคะดูเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะ ไม่มีเครื่องเยิ้มนะคะ สวยๆเลยนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะแบตทุกอย่างนะคะ ยังดีอยู่เลย สภาพโคตรกริปนะพี่ๆค่ะคันนี้ 329,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะผม เรียบร้อยแล้วนะคะกับคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ 1.2G ปี 17 นั่นเองนะคะพี่ๆท่านไหนอยากได้รถคันนี้รีบทักมาหาลูกหมูเลยนะคะบอกเลยนะคะคันนี้ไม่ถึงแสนนะคะ 73,000 โลเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพช่วยทุกคันดันทุกเคสต้องลูกหมูเพชรยนต์นะคะพี่ๆขายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคันนี้เลยนะคะขาวๆคลีนๆนะคะสายมินิมอลมินิใจนะคะรถเล็กราคาประหยัดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาบอกได้เลยว่ารถของเราเป็นรถเกรด A ของจริงนะคะพี่ๆขาตรวจสอบได้เลยนะคะมาดูรถด้วยตัวเองก็ได้นะคะติดต่อลูกหมูมาได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูเดินพาชมรถนั่นเองนะคะพี่ๆขาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าคลิปนี้นะคะเป็นความรู้ให้พี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนถูกใจสนใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องของลูกหมูไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ